สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือน 5 ปี พ.ศ. 2565 นะครับ ผม ได้เริ่ม สั่งต้นทุเรียน มาลองปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ปลูกแล้วก็ตายไปแล้ว 2 รอบนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยก็ ขาดความเข้าใจกับทุเรียนบ้าง มีความรู้เกี่ยวกับพืชทั่วไปแต่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับตัวทุเรียน ก็คิดว่าเอามาปลูกเอามาลงดินเดี๋ยวมันก็รอดสรุปไม่รอดครับ ตายหาจ้อย <laughs> นะครับ วันนี้ผมก็เลยสั่งมาใหม่ <coughs> ผมสั่งมา4ต้น ผมไปร้านต้นไม้นะ คุณรู้ไหมว่าต้นทุเรียนที่เห็นเนี่ยเขาขายต้นละประมาณ80 บาท 100 คุณรู้ไหมว่าต้นทุเรียนที่ไหนถูกที่สุด ต้นทุเรียน Shopee ครับ ผมซื้อมาต้นละ55 บาท 4 ต้นนี่รวมส่งแล้ว 4 ต้นนี่รวมส่งแล้ว300 กว่าบาท 300 นิดๆนะครับ แล้วต้นไม้สวยมากนะฮะ สวยมาก มียอดอ่อนออกทุกอันนะเห็นไหมฮะเนี่ย ก็เลยจะมาลอง พอดีว่าไปศึกษา ทฤษฎีเกี่ยวกับดินนะ ทุเรียนเนี่ยหัวใจสำคัญอยู่ที่ดินนะครับ หลายคนปลูกทุเรียนแล้วไม่รอดตายเพราะเรื่องดินนี่แหละครับ ดินสำคัญมากกับทุเรียน ในช่วงก่อนที่เขาเห่อปลูกกันเนี่ย ผมก็ปลูกด้วยนะ ปลูกแบบขาดความรู้อะ พอปลูกปุ๊บเนี่ย ก็พอมันตายก็ล้มเลิก ไม่ได้ศึกษาวิจัย แต่ก็ต้องขอบคุณเกษตรกรบางคนเนี่ยที่เขาปลูกแล้วเขาล้มเหลวอะ แต่เขาก็พยายามจะปลูกต่อ พัฒนาต่อ ค้นคว้าต่อ มันตายเพราะอะไร มันไม่รอดเพราะอะไร แล้วก็เอามาเผยแผ่ ทำให้ตอนนี้เนี่ย เราเริ่มเข้าใจสภาวะของดิน ที่ทุเรียนต้องการ โบราณเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีใครได้ยินเหมือนผมหรือเปล่านะ เขาบอกว่าไอ้ทุเรียนเนี่ยชอบดินลูกรัง ใช่ไหมฮะ จนผมมาศึกษาล่าสุดเนี่ย ทุเรียนต้องการดินที่น้ำไหลผ่านดี ชื้นด้วยนะ แต่ไม่แฉะ สมัยก่อนใครซื้อต้นทุเรียนมาเนี่ย แกะดูที่ถุงที่กระถางที่ซื้อมา เจอแต่ลูกรังแดงถูกต้องไหมฮะ เจอลูกรังแดง จนเราคิดว่ามันต้องขึ้นในลูกรังอะ แต่ความจริงไม่ใช่ครับ เทคโนโลยีทางการเกษตรมันพัฒนามาไกล คุณรู้ไหมว่าในถุงเนี่ย ผมเริ่มซื้อมาเนี่ยผมก็วิเคราะห์เลยนะ คิดวิเคราะห์เลยนะ ในถุงเนี่ย ผมไม่เจอหิน ไม่เจอลูกรัง ไม่เจอกรวดเลยครับ แต่ผมเจอสิ่งที่ ผมก็ศึกษาอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีคนนำไปต่อยอดจนมันสามารถปลูกทุเรียนขึ้นได้แล้ว คุณรู้ไหมว่าผมเจออะไรในนี้ ขุยมะพร้าวกับแกบครับ แกบดิบนะครับ ซึ่งมันลงตัวเลย มันลงตัวในขอบเขตที่ว่า น้ำไหลผ่าน แล้วก็เก็บความชื้นได้ มันลงตัวเลยครับ ไอตัวแกบเนี่ย มันจะไม่ค่อยเก็บความชื้น แต่มันจะพยายามสร้างช่องว่างในดิน ให้น้ำไหลผ่านได้ดี แล้วก็ตัวขุยมะพร้าวเนี่ย มันจะเก็บความชื้น เรารดน้ำเนี่ยไม่ต้องรดบ่อย ถ้าหากว่าต้นไม้ในดินเนี่ยที่มีพวกขุยมะพร้าวเยอะเนี่ย ถ้าเราสังเกตผิวหน้ามันชื้นอยู่ตลอดเนี่ย แสดงว่าข้างล่างเนี่ยมันเพียงพอไม่ต้องรดเพิ่ม ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ เนี่ยผมเจอล็อตเนี้ย ผมเจอ ล็อตที่เห็นเนี่ย ล็อตที่เห็นเนี่ย ไม่มีลูกรัง ไม่มีหิน แต่มี กากมะพร้าวกับ แกบ2อย่าง ดมดูแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นพวก ปุ๋ยเคมีหรือว่าเคมีตัวอื่น ก็เป็นกลิ่นขุยมะพร้าวที่มันแช่น้ำอ่ะ แต่สังเกตขุยมะพร้าวเนี่ยเหมือนว่าเขาไม่ได้ใช้ขุยมะพร้าวสดเลย เขามีการไปแช่เอาขุยมะพร้าวก่อนที่จะปลูกเนี่ยเอาไปแช่น้ำเพื่อที่กำจัดสารเทนนินก่อน ให้มันหมดความเค็ม ให้มันไม่ทำปฏิกิริยากับแคลเซียมไอออน นะที่ผมสังเกตนะครับ มันน่าจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้วันที่ 11 เดือน 5 นะครับ ผมจะปลูกใส่เข่ง เพราะว่าเข่งเนี่ยผมควบคุมธาตุอาหารได้ ควบคุมดินได้ ควบคุมความชื้นได้ ผมจะลองปลูกใส่เข่งทั้ง4อันเลย แล้วให้รากมันเริ่มเต็มเข่ง แล้วจะเอาเข่งเนี่ยไปปลูกต่อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารอบที่3กับการปลูกทุเรียนของผม จะเจ๊งอีกไหมนะครับ แต่คงไม่เจ๊งฮะนี่เริ่มน้อยๆเริ่มแค่4ต้น เดี๋ยวลองดูศึกษาดู ปลูกแบบตัดราก ปลูกแบบไม่ตัดราก ปลูกแบบใส่ ตัวช่วยอื่นๆในดินนะฮะ ซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุที่เป็นคุณภาพดี อย่างเช่นพวกยิปซัมธรรมชาติเนี่ย 4ต้นนี้จะมาทดลองหมด อยากสร้างตำนานตัวเองอะนะครับ หลังจากที่ไป ฟังแล้วก็ศึกษาจากคนอื่นก็เลยอยากสร้างตำนานตัวเอง ก็เลยซื้อทุเรียนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เจ๊งไปแล้ว แล้วก็มีคนถามหลายคนก็บอกว่าผมไม่เอาแล้ว ผมเข็ดแล้ว ผมไม่เล่นมันแล้ว ไม่ไหว ผมอยากสร้างตำนานของตัวเอง ผมเลยสั่งซื้อต้นทุเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วมาชมกันว่าผมจะรุ่งหรือร่วง <laughs> สวัสดีครับ